ได้
ว้ายยิ้มหวานเลย
เอางั้นไปเลยนะเวลามีน้อย
นี่เนี่ย เก็บ
เอาพี่ไบร์ทจ๋า
ค่ะ
กับ
ครับ
ภาพค่ะ อ่ะรู้เลยเนาะ
ภาพที่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันทางโซเชียลกับเนเน่ยังไงครับพี่ไบร์ท
ครับก็ ตอนล่าสุดผมมีไปเล่นเป็นเหมือนคอนเสิร์ตครับที่ญี่ปุ่นครับแล้ว ก็เลยชวนเขาไปให้กำลังใจครับแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวกันในเมืองครับแล้วก็ตามภาพที่เห็นครับ
กับความสัมพันธ์กับเนเน่ยังไงพี่ไบร์ท
ครับ จริงๆเราคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วก็จริงๆเราใช้ชีวิตปกติโดยตลอดนะครับอย่างที่เห็นก็คือ ผมอยู่แถวบ้านผมกินข้าวกันผมทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราหาจังหวะ ดีๆที่จะบอกทุกคนอยู่แล้วก็พอมันมีภาพที่เห็นเกิดขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ผมก็อยากให้ทุกคนได้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราและอยากให้เกียรติกับทุกๆคนแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ เห็นความสัมพันธ์ของเราอย่างชัดเจนว่าผมกับเนตอนนี้เราคบกันอยู่
พอเปิดวาร์ปอย่างนั้นตกใจเป็นอะไรหลังจากเห็นภาพออกมา
อะไรนะครับ
ถูกเปิดวาร์ปแบบนั้นตกใจไหมเห็นภาพออกมา
ไม่ครับจริงๆแล้ว เราไม่ได้เขาเรียกอะไรครับเราใช้ชีวิตกันปกติมากครับคือ ถ้าผมอยากจะปิดหรืออยากจะอะไรจริงผมคงไม่ไปเดินชิบูย่าเปิดหน้าคนเป็นหมื่นๆคนหรือแบบไปเดินสวนสัตว์ที่เกาหลีกันเจอคนเป็นพันๆคนอะไรเงี้ย ผมแค่ เรียกว่าไงอ่ะ ผมอยากใช้ชีวิตของเราอยากให้ความรักของเราเป็นความรักที่ธรรมดาแล้วก็ปกติที่สุดครับ
คิดไว้แล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งนี้มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว
กับความ
อะไรนะครับ
กับ
มันเหมือนช่วงเวลาที่เหมาะสมใช่ไหมครับ
ใช่ ครับเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกอะไรครับ เหมือนก็วันนี้เป็นวันที่ทุกๆคนได้รู้พร้อมๆกันละกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่แสดงความยินดีกับพวกเรา
กับจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์เหรอพี่ไบร์ทเริ่มจากจุดไหนอะไรยังไงมาจนถึงตอนนี้
เรา จริงๆเราเป็นเพื่อนกันมานานมากเลยครับผมรู้จักกับจริงๆผมเห็นเขาตั้งแต่ยังไม่เคยเจอเขาเลยครับเน่ๆเขา ก็อยู่ในวงการมานานแล้วเนาะเราก็เห็นเขาเราก็รู้สึกชื่นชมเขาแล้วก็มีโอกาส ได้มาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนที่ถ่ายTogether the Series ซีซั่นแรกครับแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดครับรู้จักที่เสียใจคอกันดีส่วน เขาเรียกอะไรอ่ะมาคุยกันมากขึ้นจริงๆก็คือปีที่แล้วที่เน่กลับมาอยู่ที่ไทยมากขึ้นเลยครับแล้วก็
เริ่มก้าวข้าม friend zone ตอนปีที่แล้ว
อะไรอย่างนั้นอะไร ทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างคือ
ผมไม่เคย ไม่มีความสุขสักวันเลยที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ แม้แต่ข้อเสียที่เขาบอกว่าเป็นข้อเสียที่คนอื่นไม่ชอบสำหรับผมมันคือความน่ารักหมายถึงว่าผม ไม่เจอครับผม happy มากๆหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน ไม่รู้สิหรือว่าเราโตขึ้นด้วยมั้งผมรู้สึกว่ามันคือ เขาเป็นความสบายใจเขาทำให้ผมตื่นออกมาทำงานได้อย่างมีความสุขและทำให้ผมกลับบ้านและหายเหนื่อยทุกวันเลยผมว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่รักกัน
เขาเป็น safe zone ของเราไหมไบร์ท
สุดๆครับสุดๆครับ ผมรู้สึกว่านี่คือเพื่อนที่แบบสนิทที่สุดในชีวิตผมและเราสามารถ คุยกันได้ทุกๆเรื่องจริงๆ
ระยะเวลาการเข้าข้าม friend zone ประมาณกี่เดือนแล้วอยู่
จริงๆมันไม่ได้มีอะไร obvious ขนาดนั้นนะครับมันเหมือนมันค่อยเป็นค่อยไปมันเป็นไปตามธรรมชาติมากๆเลยครับคือเรารู้จักกันมานานมากครับเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบ พอเรามั่นใจว่าเราสองคนคือคนที่ดีต่อกันจริงๆแล้วความรักครั้งนี้มันคือ ความรักที่เรามั่นใจจริงๆเราก็เลยเหมือนเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติจริงๆน่าจะมีคน เขาเรียกอะไรครับเหมือนเรา ผมออกมาเล่นฟิตเนสด้วยกันทุกเช้ามาหลายเดือนแล้ว <laughs> อะไร
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
ผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรครับเหมือนทุกเรื่องมีสองด้านครับแต่ว่าสิ่งที่เราเลือกแล้วมันคือสิ่งที่เรามั่นใจแล้วอะไรครับ ผมเข้าใจทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็ผมก็ยินดีกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตผม แล้วก็พร้อมที่จะ ทำผลงานดีๆต่อไป
อีกทีขอย้อนกลับอีกทีหนึ่งเราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
อะไรนะครับ
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
ขอแล้วครับขอแล้วครับ
ขอแล้วจะใช้คำว่าแฟนได้แล้ว
ได้ครับ
แล้วไบร์ทรู้ไหมว่านี่คือไบร์ทเป็นคนแรกที่ออกมาประกาศผ่านโซเชียลว่า
ครับ
กำลังศึกษาดูใจ
การ
ผม คือ จริงๆผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผม ผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผมผมอยากเป็นคนพูดเองแต่ว่า พอมันมีแบบนี้เกิดขึ้นผมก็เลยรู้สึกว่า เราต้องให้เกียรติทุกๆคนทั้งตัวเน่เองแล้วก็ทั้งแฟนคลับแล้วก็ทุกคนที่แบบมีความสงสัยเรื่องนี้ผมอยากให้ทุกคนได้รู้พร้อมกันผมรู้สึกว่าได้ยินจากปากผมดีกว่าที่จะได้ยินจากเห็นจากรูปคนอื่นหรือว่าแบบต้องให้เป็นแบบมีเหตุการณ์อื่นมาเพื่อให้ผมต้องออกมาพูดอะไรเงี้ยครับ
เหมือนการประกาศของต้นสังกัดมันมีความกังวลเรื่องกระแสของแฟนคลับพอสมควรเหมือนกันถ้าดูจากเนื้อหาที่ประกาศออกมา
ครับ ครับ ผมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรครับเราแคร์ครับ ผมแคร์แล้วผมก็เป็นห่วงแล้วผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขคือผมมาทำงานตรงนี้ครับผมสาบานเลยว่า ผมมาเพื่อ spread love and positivity เท่านั้นครับผม อยากให้ทุกคนมีความสุขผมอยากให้ทุกคนที่เห็นผลงานของเราแบบได้ยิ้มผมไม่อยากให้ใครต้องรู้สึกไม่ดีเลยและผมไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีจริงๆเพราะฉะนั้น มันคือสำหรับผมผมอยากให้ ทุกคนเอาใจช่วยพวกเรา
แสดงว่าเราค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวของแฟนคลับเราพอสมควรเลย
ครับผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่รู้สิผมไม่รู้ว่าผมเข้าใจความรักถูกไหมครับเวลาผมรักใครสักคนผมอยากให้เขา
รักด้วย
กินอิ่มนอนหลับมีความสุข ถ้า และผู้หญิงคนนี้ทำให้ผมมีความสุขมากเลยครับ
และ
ทุกคำที่ก่อนจะแถลงออกมาทั้งคู่อะค่ะต้องผ่านการพูฟจากทั้งไบร์ทและเนเน่ด้วยไหมครับ
ครับที่เราคุยกันครับเราคุยกันผมที่เราคุยกันทุกๆเรื่องครับ
ตอนนี้ก็คือเป็นพ่อหนุ่มข้างรัก 100% แล้วนะคุณ
น่ารักไหม
เป็น part หนึ่งของชีวิตแล้วนะ
ยอมรับออกมาซะดีๆ
อ่ะอีก ไปอีกเรื่องหนึ่งกับเรื่องของสครับที่มีกระแสออกมาใน
ค่ะ
ครับครับ
ทวิตเรื่องว่าการใช้ลิขสิทธิ์เพลง
อ๋อ ครับผมว่าจริงๆได้เป็นเรื่องเข้าใจผิดครับคือว่าคือทาง จริงๆทางตัวผมเองในฐานะศิลปินเราจริงๆงานของผมคือพี่ครับผมจะเล่นเพลงพี่ แต่ว่าพอเราไปสืบแล้วพอเราเห็นเรื่องเราก็ไม่นิ่งนอนใจครับเราไปสืบแล้วเราก็เห็นว่าอ๋อจริงๆทางตัวทีมงานของผมเองทาง partner ผมที่ญี่ปุ่นหรือว่าตัวทางตัวองค์กรที่ทาง partner ของผมไป เขาเรียกว่าอะไรครับใช้บริการในการขออนุญาตเนี่ยทุกคนทำตามขั้นตอนหมดแล้วเรียบร้อยทั้งหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ น่าจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรครับ เราขอจากเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วแต่เจ้าของผลงานยังไม่รู้มากกว่าน่าจะเป็นตามขั้นตอน process อะไรเงี้ย
อืม
ที่พี่เขายังไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็จริงๆเรามีการคุยกันหลังบ้านเรียบร้อยแล้วครับก่อนที่ผมจะออกมาแถลงการทุกอย่างผมได้มีการ inform ทีมผมได้มีการ inform กับทีมของพี่บอลทุกๆอย่างแล้วเพราะฉะนั้นก็คือเราทำตามขั้นตอนทุกอย่างครับแล้วก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ
ตอนนี้ถือว่าเข้าใจทั้งสองฝ่าย
ตกลงไม่ดีใช่ไหมคะ
เข้าใจ
เนาะ
เข้าใจกันดีครับเข้าใจ
ตรงกันแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
กันดีครับเข้าใจตรงกันครับ ขอบคุณครับ ครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับพี่